ก็เห็นแต่คนที่เกิดมารวยนะทำคอนเทนต์บอกโอกาสหาง่าย คุณไม่รวยเพราะคุณไม่หาโอกาสไม่พัฒนาถึงได้จนอยู่แบบนี้ไง เคยจนปะเคยไม่มีกินปะเคยปะถ้าไม่เคยอย่าพูดนะอายเขา คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่พยายาม เขาเอาไปตากแดดตากฝนขายของนี่คือเขาไม่พยายามหรอ แต่ดูความเป็นจริงด้วยจ้ะ ค่าน้ำค่าบ้านค่าไฟบางคนมีลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ต้นทุนไม่มีการศึกษาไม่ดี เงินวันละสามร้อยห้าร้อยแต่ค่าใช้จ่ายร้อยแปดพันเก้าไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสดีๆ หรือรวยได้เร็ว ทุกอย่างมันต้องมีทุนมีเงินมีกำลังใจที่ดีไปรู้จักที่เมืองนอกกับไปรู้จักที่เมืองไทยอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ คนที่เกิดมารวยเกเรโดนพ่อแม่ไล่ไปเรียนต่างประเทศ กับคนที่ไม่มีแม้โอกาสที่จะได้เรียนโรงเรียนดีๆอะหรือไม่มีเงินค่าเทอมทั้งที่เขาเป็นเด็กดีอะโอกาสมันต่างกันนะจ๊ะเวลาพูดอะมันง่ายนะ คนไม่เคยจนไม่เคยลำบากอะไม่เคยอดอยากพูดได้หรือคะพี่จีเข้าใจคำว่าคนลำบากคนจนไหม เขาไม่มีคือไม่มี เขาไม่ได้มีครอบครัว support ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะ แล้วคุณคิดว่าเขาไม่อยากรวยไม่อยากมีชีวิตที่ดีหรอ ใครบ้างไม่อยากมีชีวิตที่ดี ใครบ้างไม่อยากรวยยกมือหน่อยสิทำไมคนจนจนแบบนั้น คนรวยก็รวยเอา อย่าให้พูดเลย ทุกคนรู้คำตอบวันนี้อยู่แล้วว่าเพราะอะไร ที่นี่ประเทศไทยรองเท้าที่เราใส่อะมันไม่เหมือนกัน คนที่ใส่รองเท้าสบายเดินได้ดี มันเดินได้เร็วกว่าอยู่ละ บางคนไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อรองเท้าดีๆใส่ โอกาสความรู้ความสามารถเงินนามสกุลที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอ่ะมันทำให้มีโอกาสต่างกันนะคะ พูดมันง่ายทำคอนเทนต์ให้คนแชร์มันง่าย แต่นึกถึงความเป็นจริงด้วยค่ะ